คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ชี้แนะ ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริม ห้ามเล่นการพนันเป็นอันขาด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่สถาพร
คุณแม่สถาพรเนาะค่ะเนาะ
จ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อืม
คุณร้อยทรัพย์น้องเพชรจ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุสวัสดีจ้ะ
อืม
อะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
งวดนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภด้วยกัน
ครับ
สามตัวสองตัวแม่นๆสาธุ
สาธุค่ะ
สาธุสาธุด้วยกันเนาะ
อ่ะค่ะ
เอฟ ซี
มื้อนี้มาพ้อแม่สถาพรอยู่ อ่า หลักกิโลเนาะค่ะเนาะ อ่า คุณแม่มาหลักกิโลนี่ วันนี้มาเจอโดยบังเอิญเนาะค่ะเนาะ คุณแม่มาทำอะไรคะที่หลักกิโล
คุณแม่มาไหว้แก้บน
อ๋อค่ะ
ศาลตาศาลยายจ้า จะยะแม่ไม่ได้ไม่ได้เข้ามานานแล้วเพราะแม่ไม่ค่อยสบาย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ปู่เทพท่านทราบท่านก็ไปรับแม่มา
ค่ะ
จ้ะ ท่านไปรับแม่มา
ให้มา
ก็
แก้บน
จะจะมาไหว้ตายายมาขอโชคขอลาภ
อืม
แล้วก็ มาแก้บนด้วย
อืม
จ้ะ
แล้วคุณแม่เป็นอะไรไม่สบายคะ
ไม่สบายอาการที่เป็นคือ โรคที่แม่เป็นอยู่หมอตรวจ เป็นระยะเวลาสี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ แม่เป็นโรคเส้นเลือดเลี้ยงหัวใจตีบแล้วหมอบอกว่าให้สังเกตอาการตัวเอง
อืม อืม อืม
แล้วพอแม่สังเกตอาการแล้ว มันเป็นเหมือนที่หมอพูดเลย จ้ะ
อืม
เป็นเหมือนที่หมอท่านพูดว่าอาการมันจะเป็นกอไก่ขอไข่อย่างนั้นอย่างนั้น
อืม
มันก็เป็นจริงจ้ะพออายุเยอะแรงเราไม่มี
ค่ะ
แล้วอาการมันก็กำเริบ
อืม
จ้ะ เวลาอากาศร้อนๆมันจะหายใจไม่ออกแน่นหน้าอก จ้ะ
อืม
แน่นหน้าอกต้องเอาขวดน้ำ แช่ช่องฟิตให้เป็นน้ำแข็งแล้วก็เอามากอดไว้
ค่ะ
ถึงจะหายใจได้
อืม
ระยะเวลาสามเดือนกว่าที่ผ่านมา
อืม คุณแม่ไม่สบายเนาะค่ะสามเดือน
จ้ะแล้วข้าวก็ทานไม่ลง
อืม
ทุกวันนี้อยู่ได้กับนม นมกล่องใหญ่ก็ทานไม่หมด
อืมค่ะ
ต้องเอากล่องเล็กจ้ะวันวันละสามกล่องสี่กล่องก็อยู่ได้ แต่
คือตอน
แต่ก็ไม่ผอม
เอ่อ ค่ะ วันนี้อาการดีขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะ
อืม จ้ะก็พอฝนตก ก็รู้สึกดีขึ้นหน่อย
อ๋อ ค่ะ
รู้สึกดีขึ้น
คือ มาหลักกิโลมา เอ่อ
ก็มาขอพร
มา
กับตากับยายด้วยขอให้อาการตัวเองดีขึ้นจะได้อยู่กับลูกกับหลาน
อื ม
ไปนานๆ
ค่ะ
จ้ะ ท่านปู่ก็เลย ท่านรู้ข่าวท่านก็ไปขับรถไปรับที่บ้านมาเลยจ้ะ
ค่ะ
เพราะว่านั่งมอไซค์มากลัวมาไม่ถึง
ค่ะ
อืม
เพราะว่าคอยจะหน้ามืดบ่อยๆจ้ะ
ครับ แดดก็ร้อนด้วยเนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะแดดร้อนแล้วหน้ามืดบ่อยๆ
อืม อืม วัน
ก็ไม่กล้าไปไหนมาไหนเลยอยู่แต่บ้าน
อืม วันนี้อาการแม่ดีขึ้น
อืม
เลยได้มาที่ศาล
ได้มาไหว้ปู่อ่าไหว้ตาไหว้ยาย
หลักกิโลตาจันตาเซยายมีเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
เพื่อมาไหว้มาบอกกล่าวกับ
จ้ะ จ้ะกับตากับยาย
ตาจันตาเซยายมีเนาะ
จ้ะ
ครับ
แล้วก็ขอโชคขอลาภท่าน
เพื่อ เพื่อขอโชคขอลาภท่าน
อืม
จ้ะเผื่อลูกหลานจะได้มีกินมีใช้
ก็ แต่ขอให้สุขภาพแม่ก็ให้แข็งแรง แข็งแรงขึ้นเนาะ
จ้ะ
แล้ว
โรค โรคภัยที่มีอยู่ก็ให้
โรคภัยมีอยู่ก็ขอให้หายไป
หายไป ครับ
แล้วคุณแม่ฝันบ่ค่ะงวดนี้ค่ะ
จ้ะ ฝันก็ฝันเห็นแต่คนแก่จ้ะ
อืม ฝันเห็นแต่คนแก่
ว่าฝันว่ายายว่ายายว่าทำไมอีหนูไม่ไปบ้านยายบ้างเลย
อื
อ๋อ
ยายมีอ่ะจ้ะ
ม
ฝันเห็นยายมีบอกครับ
จ้ะจ้ะ เพราะเมื่อก่อนแม่จะมาไหว้ท่านทุกวันพระนะ
ครับอืม
จ้ะ
แล้ววันนี้มาแล้วก็เลยมาเซียมซีเซียมซีดู
ค่ะ
ครับ
ขอโชคขอลาภเซียมซีก็ได้
เซียมซี
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปด เนาะ
จ้ะแล้วเมื่อเช้าไหว้เทวดาน้อยที่บ้านเทวดาน้อยเขาก็มีเพื่อนผมพาเพื่อนมาเล่นกับคุณยายนั่นนี่คุณยายไม่สบายเขาบอก
ค่ะ ค่ะ
ก็จัดไหว้ให้ให้เขารับประทานได้เลขหกแปดหก
หกแปดหก
อืมหกแปดหก
จ้ะ
ครับ
จุดธูปได้หกแปดหกอันนี้ล้วงปิงปองได้หนึ่งหนึ่ง
ล้วงปิงปองที่
ที่นี่จ้ะที่ตายาย
ศาล
อืม
หลักกิโลนะคะ ปิงปองที่ศาลหลักกิโล
จ้ะจ้ะ จ้ะ
อ่า เลขธูปที่เทวดาน้อยนี่แม่สถาพร
ไหว้ที่บ้านจ้ะไหว้ที่บ้าน
ขอที่บ้านเนาะไหว้ที่บ้านเนาะค่ะเนาะ จะเซ่นไหว้ทุกวันพระเนาะค่ะเนาะ
ทุกวันพระจ้ะ
ทุกวันพระทุกงวดเนาะค่ะ
จ้ะ
ได้เสียงซิมซีเนี่ยสามหนึ่งแปดนี่ก็ที่หลักกิโลเนาะค่ะเนาะ
จ้ะจ้ะหลักกิโลสามหนึ่งแปดกับหนึ่งหนึ่ง
อืม
จ้ะ
สามหนึ่งแปดกับหนึ่งหนึ่งเลขที่หลักกิโลเนาะค่ะเนาะ เสียงเซียมซีกับเลขปิงปอง
อืม เอ๊ะ
จ้ะ
เลข สามหนึ่งแปด หนึ่งแปด กับตรง ตรงกับเลขที่ศาลตาจันตาเซพอดีเนาะ
จ้ะนั่นแหละ
อืม ถ้า เอฟ ซี เห็นแล้วชอบ
ไม่
ก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะอืม
จ้ะไม่แน่นะลูกออกหนึ่งเจ็ดแล้วอาจจะมาหนึ่งแปดก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จ้ะ
อืม สามหนึ่ง ก็สวยเนาะ
เพราะว่า
สามหนึ่ง หรือ สามแปด
เลข
ก็ได้เนาะ
จ้ะหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
ครับอืม
ค่ะ
สามแปดแปดสามสามตัวจะเป็นหกตัวถ้ามีถ้า
อืม
ค่ะ
มีเงิน
อืม
ส่วนหลายเลขอยู่หลักกิโลเข้าทุกงวดเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
อืม
คุณแม่วันนี้คุณแม่มาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะมา
จ้ะ
อ่า เอาของมาเซ่นไหว้แก้บนพร้อม
จ้ะ
มาขอโชคขอลาภอ่า
ขอพรตายาย
ขอพรตายายอยู่หลักกิโลของเฮาเนาะค่ะเนาะ
ให้หายเจ็บหายป่วย จ้ะ
ให้หายเจ็บหายป่วยเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
คุณแม่ไม่สบายมาสามเดือนเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ สามเดือนกว่าแล้วลูก
อืม
ตั้งแต่วันที่สามมกราน่ะ
ค่ะ
อืม
ไม่ได้สบาย
ครับ
พ่อพ่อที่บ้านก็ให้น้ำเกลือหมดไปแปดกระปุกแล้ว
อืมค่ะ
อืม
งวดนี้มาคุณแม่ก็ได้โชคเนาะค่ะ ได้โชคได้ เอ่อ
มาเสี่ยงเซียมซีเพื่อเอาโชคฝาก
ค่ะได้โชคได้ลาภให้ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เอฟ ซีเนาะ เพื่อเป็นแนวทาง ยังไงยังไงก็ขอให้สุขภาพ <coughs> สุขภาพของแม่สถาพร
จ้า
แข็งแรง แข็งแรง
สาธุสาธุ
มีอายุ
จ้าค่ะ
มั่นขวัญยืน
จ้า
อ่า
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ จะได้ให้โชคให้ลาภกับ
จ้า
เอฟ ซี ต่อไป
จ้า แล้วก็ขอแม่ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีโชคมีลาภจงร่ำรวย ขอให้ทุกท่านรวยรวยร้อยล้านพันล้านนะคะสุขภาพแข็งแรง
ส
จ้า
สา
าธุ สาธุค่ะ
ธุ สาธุ ครับ
อ่ะ ก็ขอบคุณแม่สถาพรเนาะค่ะนะ
ขอบคุณคุณแม่สถาพรเนาะ ที่ได้มาพบมาพ้อกันมื้อนี้เนาะ
ให้ตัวเลข
ได้ให้โชค
จ้ะ
ตัวเลข
ให้ลาภ
เป็น
กับ
บุญเราถึงกันไปตรงไหนก็เจอกันลูก
แนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ครับ
ถ้าบุญไม่ถึงกันไม่เจอกันลูก
ครับ ครับ
อันนี้ก็คืองวดของวันที่ สิบหก พฤษภาเด้อค่ะ
จ้า
เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ อ่า ของแม่สถาพรเลขเทวดาน้อยกับเลข อ่า ปิงปองเลขเสี่ยงเซียมซีอยู่หลักกิโลเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนที่มักตัวเลขของแม่สถาพรหรือว่าชอบตัวใดก็เอาไปซื้อเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะเป็นแค่แนวทาง
ไปซื้อเลขท้ายลอตเตอรี่มั่งก็ได้ถ้ามีเงินน่ะ
ค่ะ บ่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าเป็นแนวทางเนาะค่ะ
แนวทาง
เป็นแนวทาง อ่ะ คลิปนี้เพชรพารวยก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ